เอาครับวันนี้เราอยู่กับ Channel BMS ZingZaDD นะครับ วันนี้เราจะมา ถ่ายรีวิวรถกันนะครับ นี่ครับที่เก่าที่เดิมนะครับผมต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เรามาอัปเดตกันในช่วงเวลา ระยะเวลา 2 ปีนี้นะครับ ว่าแต่ละคันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับผม ก็วันนี้มาทั้งหมด 6 คันนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวแบบว่าสั้นๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศ ค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียวดูสังเกตจากพระอาทิตย์นะครับ วันนี้มาทั้งหมด 6 คันนะครับผม125บังลมนะครับ มา 2 คันครับคันสีเทาคันนี้แล้วก็คันขาวด้านหลังนู้น เป็น125ประวานนะครับ1แล้วก็เป็น125 S และ R นะครับ มาอย่างละหนึ่งนะครับผมแล้วก็รถของเรานะครับ R15 เอาครับเริ่มจากคันแรกนะครับ เป็นตัว125บังลมตัวนี้นะครับ ผมสีเทา ก็ที่อัปเดตมาจะมีเป็นชุดสีนะครับ ชุดใหม่ แต่ก็เป็นสีเดิมว่าสีเทาเป็นแต่เป็นชุดใหม่ครับผมสั่งมาทั้งคันนะครับ อะไรมีอัปเดตไม่มากครับผมก็คันนี้ส่วนใหญ่ทำนิ่งๆครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม กูไม่เข้าใจนะว่าทำไมไอ้เจ้าของรถมันไม่ยอมมารีวิวอ่ะดูเจ้าของรถนั่งอยู่นู่นนะ ก็นะครับเราจะมีคนมาเป็นคน บอกนะครับว่ารถแต่ละคันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ผมมาเริ่มจากคันนี้นะครับ
เอาชิ้นแรกครับ อันนี้ปั๊มเดิมติดรถครับ ใส่น็อตเลส2ตัว ครับ แล้วก็ชุดล่าง ปั๊ม110ของ เทียบ งานดีเลยครับ เบรกดีมาก แล้วก็ สายสวิตช์ครับ ดูครับสายสวิตช์ แล้วก็ขาแปลงครับ ใส่โช้ค125อย่างนี้ ขอบล้อเอสตอง 1.2 ขนาดยาง50-90ครับ ขอบ17อันนี้เป็นท่อเดิม เดินคอครับ ท่อเงา ต่อไปโช้ค ยัง1 2อันนี้เป็นโช้ค YS ครับ สีแดงดำ ล้อหลังก็สเปคยางก็60-90ครับ อันนี้เป็นเบาะเฮงครับ แท้
เคลียร์ปัญหาเดิมเลย
พวกปิดฝา พวกการเบรกอะไรพวกนี้ครับ น็อตเลสนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยชูอะไรมาก เน้นเครื่องครับ
เห็นเพื่อนๆเขาว่าเป็นอะไรผีกันนี่จริงไหมครับ
เพื่อนก็หยอกไปครับผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจริงๆ
แต่เห็นกับพูดกันหลายคนเลยนะครับว่ามันคืออะไรผีอะ
ผมซื้อมามันก็ไม่รู้มันของพี่หรือเปล่า ผมก็อย่างนั้นนะครับผมก็ไม่รู้
ก็ตัดสินใจเอานะครับทุกคนดูนะครับว่ามันอะไรผีจริงหรือเปล่า นี่ครับดูก็เต็มคันนะครับ
แล้วมีบางคนหลังคาร์บอนครับคาร์บอนทั้งอันครับคาร์บอนแท้ครับ
อันนี้มันก็พูดคาร์บอนแท้เหมือนกันนะครับจริงมันเป็นเคปล่าเคลือบครับอย่าไปเชื่อนะครับ เพราะว่าคันนี้อะไรผีตัวจริงครับผม นี่ครับดูนะครับ
แล้วก็เบาะปาดกระดานนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับมีแค่อันนี้เฉยๆครับ
บ่อนี้จริงๆก็เจออยู่ข้างถังขยะครับก็เก็บมาใส่พอดีครับขับไปแล้วก็เจอครับอันนี้ความจริงครับผมที่พูดมามันขี้โม้ครับ นี่นะครับเนี่ยเวฟเอตัวนี้นะครับ
เนี่ยครับ
ตัวตึงนะครับฉายาเจฟอะไรผีนะครับ
ก็มีแค่นี้เฟ
ทิ้งเฟซหน่อยได้ไหมครับ
ซ ตรงนี้ฮะ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้นี่ตรงนี้เลย
ตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนู้นด้วยตรงนี้แบบเต็มเลยครับเต็มเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
รูปผมด้วยครับรูปก็รูปผมคู่กับรถตรงนี้ด้วยครับตรงนี้
กูเกลียดตัดต่อไอ้สัส
ครับนี่ชื่อไอจีครับไอจีตรงนี้ด้วยแล้วก็ข้างล่างนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
เสร็จเลยมาถึงคันที่3นะครับเป็นตัว 125R นะครับผมให้เจ้าของรถรีวิวเลยครับผม
ครับมาดูวันแรกเลย ปั๊มเดิมติดรถครับ แล้วก็ ประกับ RM mini ตัวเล็กครับ ดีดดีมาก การเบรกแท้ 125 ครับ ก็ชุดสี แท้ครับ 125 ตรงรุ่น ปั๊ม ก็เป็น 110 ขาแปลงครับใส่โช้ค 125 ครับ สายเป็นของสวิตครับ อันนี้เป็นปลายแฮนด์กึ่งมือครับ 300 กว่าบาท ล้อเป็นของคอมดาวครับ Avenger 1.4 สเปคยาง 50/100 ครับหน้าหลัง โช้คเป็นของแกสซี่ 320 ครับ ก็
ท่อนี่เป็นท่อเดิม หรือ
ท่อเดิมเดี๋ยวก่อนนะ
พูดมันได้เห็นตัดทีหลังได้
ก็ เครื่องเป็นของเต้วัฒนาครับ 57 จากเดิม ท่อเลส ตรงสเปคลูก แป๊บตะแกรง บอก
ถ่ายตลอด
เบาะ ของเต้วัฒนาครับปาดบาง
ก็คันนี้รวมๆแล้วทั้งหมดกี่บาทครับ
ประมาณ 20,000 ครับ
สำหรับคันนี้นะครับสเต็ปนี้ทั้งหมดได้ประมาณ 20,000 จบนะครับผม
รวมแต่งภายนอกด้วยครับ 20,000
ก็จากปีที่แล้วจากประมาณ2ปีที่แล้วนะครับคันนี้ก็ถือว่าพัฒนามาเยอะนะครับผมเรื่องอะไหล่ภายนอก ก็เพิ่มมาหลายจุดอยู่นะครับเมื่อเทียบกับคันนั้นที่ยังเก็บของเก่ามาใส่อยู่นะครับผมก็
นี่ครับนี่ครับ
ยังเรื่อยๆอยู่
ฝากด้วยครับนี่ เดี๋ยวแดกให้คิดถึงครับ
ระวังตัวดีๆนะครับ
ติด เยอะครับ เพื่อนติดหมด จะติดปะ
ติ๊กที่คัน
ครับเดินเรื่องนะครับ R15 ต่อ
ไม่ครับคันนี้เราจะขอผ่านไปนะครับเอาไว้เอาทีหลังนะครับผมก็คันนี้นะครับจาก2ปีที่แล้วคือ ไม่มีเชี่ยอะไรเพิ่มเติมมาเลยครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับแล้วเมื่อเช้าก็เพิ่งไปล้มมาด้วย
ครับ
แบบไม่มีห่าไม่มีเหวเลยนะครับไอ้เฮี้ยนี่ก็ด้วยครับผมนี่ครับมีเพิ่งซื้อชิ้นนี้มาใหม่ชิ้นหนึ่งนะครับก็คือแบบไม่มีเฮี้ยอะไรแล้วก็ถอดกระจกออกนะครับผม ทั้งสองคันนี้คือแบบไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะครับผมเจ้าของรถนั่งอยู่นู่นครับแบบไม่มีหอกไม่มีห่าอะไรเลย
ครับผมครับ ครับนี่ตัวเทสครับนี่ดีดนิดหน่อย
นี่ครับนี่
ออกอาการครับ
ครับ วันนี้เราจะมา
สอนอวิเศษเข้าได้ครับ
ลองตั้งแต่หัวโค้งโน้นมาเป็นแบนโค้งครับ
ครับ
สิ่งที่เราอยากจะลองอย่างแรกครับประวานซิ่งนะฮะเครื่องเต็มระบบ7วาล์ว
ใช่ครับ
เป็น32หัวฉีดครับ ตัวนี้เป็นไล่ดีเซลมาครับ หัวหลุมครับ
ดีเซล
ใช้โซ่ลอลิ้น82เส้นครับ
ครับ
ท่อเราผ่าลงตั้งแต่นี้ครับ
ครับ
คอประมาณไล่ประมาณ32ออก5 57ครับ
ครับ
ออกแบบลูกทะลุออกมาเลยครับ
นี่กะลูกออกมาเลยไหมครับ
ครับโชคหลังนะฮะเป็นของชัยโยโฮฮิวนะฮะ
ครับ
นี่ครับ ผม เลือกอันนี้เพราะมันกระด้างนี่ครับ
ลองครับลองนะครับลองครับ
ลองครับนะครับ
ลองครับ กระด้างจริงไหม
นะ
โอ้โห
มันคือปรับ rebound ได้นะครับแต่
ใช่ครับ
ต้องปรับ เป็นแบบ ทางศูนย์นะฮะแล้วปรับมา
เข้าใจยากนิดนึงครับ
ใช่ครับแล้วก็การเบรกนะครับผมเลือกเป็น CRG อันนี้ก็คือ
ครับ
มันพับได้ครับ
ครับ
ล้มไปมันก็หักทางปั๊มนะครับ
<laughs>
ผมก็เลือกใช้อันนี้ฮะ
ใช่
มาครับ มาตัวรองอีกครับนี่ฮะเป็นอีกคันนะฮะที่ผมเลือกใช้นะฮะ เป็น R15 RR S XL ครับ ตัวนี้นะฮะเป็นระบบ Auto Pilot นะฮะพร้อมกางปีกบินได้ตลอดเวลา
ดูครับ
นี่นะฮะ
นี่ครับ บินแน่ครับ
ถ้าความเร็วสูง รถเสียหลักมันจะงอกขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ครับ
นี่นะฮะ มันคือระบบที่ทางศูนย์คิดมานะฮะแต่พอรถนิ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ
พร้อมจะบินรถแล่นไปตลอดเวลาครับ มาดูท่อครับเป็น ผมสั่งทำมาครับเป็นรอยถลอกครับเป็นรอยแบบนี่ตำหนิอันนี้เป็นแพงนะครับแค่ซี่เดียวนะฮะ 3,700 นะครับ
ครับ
แค่รอยบุบนี้ผมทำมานะฮะไม่ใช่ล้มไม่มีอุบัติเหตุเรื่องนี้
คาร์บอนเป็น Kevlar ด้วยครับ
ครับเป็นเคปล่านะฮะอันนี้เป็น ศพตายแบบเอือกๆนะครับผมไปเอามา
รอยประสบการณ์นะครับ
ใช่ครับผมชอบมากๆเลยครับ
ครับ
และอันนี้นะฮะเป็นรอย ภูมิใจมากครับ แบรนด์บนโค้งภูเขาอินทนนท์
ครับ
นี่ฮะ ผมล่วงตั้งแต่โค้งแรกนะครับลงมาถึงโค้งสุดท้ายนะฮะ
เป็นรอยแค่นี้ครับ
เวลาแค่นี้ครับ
เออ
ผมไม่ได้แตะเลยครับนั่งรถสไลด์เข้ามาครับ คันนี้นะฮะ ที่ฝุ่นก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมเป็น detail มาเฉยๆนะฮะเป็น detail มานะฮะ เป็นเรามาดูรีวิวล้อนี่ผมสั่งเป็น powder coat สีฝุ่น นะฮะแต่ powder coat แต่ powder coat นี่สีจะไม่ค่อยแห้งฮะรูดไป
โห
นี่สีจริงครับนี่นะฮะ
ไหนขอดู
มันเป็น two-tone ครับเป็น
นี่นะฮะนี่นะฮะ
ความด้วยครับ
เป็น two-tone ครับ
นี่
ใช่ครับเป็น two-tone ครับ อันนี้นะฮะ ต่อครับมาต่อครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะฮะเป็นก้านไฟเลี้ยวรถบัสนะฮะเปิดให้ดู นะฮะ กระพริบพีตาหูตาแหกครับ เป็นไงครับ นี่โอเคครับแค่นี้พอครับจะเหลือง เลยฮะรถมา
ก็อันนี้เป็นรถผมเองนะครับที่พัฒนามาก็เมื่อกี้ อำกันเล่นๆนะครับก็ จาก2 ปีแล้วนะครับก็คันนี้แทบจะไม่มีอะไรแต่งเติมแล้วครับผมเพราะว่าตังค์ไม่มีนะครับก็ที่มีเพิ่มมาก็จะเป็นตัวเป็น ปีกนะครับที่มีกระจกด้วยของร้านรูร้านของ OR 6D นะครับผมคันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรของ OR ทั้งคันเลยนะครับ ก็ไปสนับสนุนกันได้ครับสั่งซื้ออะไรเขาดีนะครับผมราคาก็ถูก ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นตัวการ์ดแฮนด์ของ OR 6D เหมือนกันนะครับก็เพิ่งไปล้มมานะครับก็เลยมีรอยตรงเนี้ย เละไปนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวนี้มาของ OR เหมือนกันครับผมสั่งมา OR ทั้งคันนะครับก็จะมีเป็น อันนี้จำไม่ได้ปีที่แล้วมีหรือยังนะครับเป็นตัวสติ๊กเกอร์กันรอยนะครับของ OR เหมือนกัน แล้วก็ ตัวท้ายสั้นนะครับท้ายสั้น กับตัวไฟเลี้ยวนะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับจะเป็นของร้าน OR เหมือนกันคือคันนี้ OR ทั้งคันเลยนะครับ นี่ครับเป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะครับหยดน้ำ แล้วก็ท่ออันนี้จะเป็นท่อของ Akrapovic นะครับงาน A นะครับผม เป็นของ Room Rider นะครับ ราคา 3,300 บาทนะครับสั่งกันได้นะครับผม จะเป็นงานฟูลนะครับผมถ้าได้ท่อมาทั้งเส้นเลยนะครับ
เอาหมูตั้งมึงดิ
โอเคกูนึกว่าจะถ่าย
เอาตั้งมึงเลย
เชี่ยแบตจะหมดนี่หว่า
เอาให้สุดเลย เดี๋ยวมันจะไม่ได้ละ
เนี่ยเหลือของไอเบียร์คันสุดท้ายแล้ว
ก็คันนี้นะครับจะมีเป็นลงเป็นล้อเสียเงินนะครับเป็นล้อของอะไรนะ
ล้อของโยโกครับ
โยกูฮะ
เป็นล้อโยโกนะครับ ล้อน้ำเงินโยโก ก็คันนี้ไม่มีอะไรเยอะครับเดิมๆเลยครับคีนๆเลยครับคันนี้
เด่นที่โช้คครับ
ก็มีเป็นโช้คครับ
เอตัวเลเซอร์ครับ
คันนี้ ก็จะรีบถ่ายนะครับตอนนี้กล้องแบตจะหมดแล้ว
แล้วก็ป้ายทะเบียนนะฮะ
แล้วก็
ทะเบียนนะครับ1กกนะครับ
แล้วก็
เจอที่ไหนทักได้นะครับ
น็อตเลด เกือบทั้งคันครับ
ไล่น็อตเลสนะครับเกือบทั้งคันนะครับเกือบทั้งคันนะครับจริงๆนะครับ
เกือบทั้งคันครับเกือบทั้งคัน หน้ากากนี่เพิ่งเบิกมาวันนี้เลย
นี่ครับ นะครับเกือบทั้งคันเลยนะครับคันนี้น็อตเลส ก็รีวิวส่วนใหญ่จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวไว้ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้มาขอมาสั้นๆนะครับผม ก็เราไม่ได้มีอัปเดตอะไรเยอะโอ้ Jesus fucking
เกือบดีแล้ว
เชื่อ
นี่มานี่นี่ดูมานี่
คลิปนี้นะครับแล้วก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้มารีวิวสั้นๆนะครับคงจะไม่เบื่อกันนะครับผม ไว้เจอกัน EP ต่อไปครับผมบ๊ายบาย